กราบเรียนท่านคณะวิทยากรและคณะอาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้อง ค่าย เยาวชนคนดีของแผ่นดินทุกคนนะครับ เอ่อผมนายสุพลทองประสานเป็นตัวแทนของโรงเรียนราชสารวิทยานะครับ วันนี้จะมานำเสนอโครงการ รอสอห่างไกลยาเสพติดนะครับ ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาพื้นฐานของแต่ละทุกโรงเรียน เป็นปัญหาแบบที่จะเกิดขึ้นในทุกโรงเรียน แต่ปัญหาใหญ่ ที่แบบเวลานักเรียนโดดเรียนไป ก็จะติดเข้าห้องน้ำ เป็นส่วนมากก็จะเป็นสูบบุหรี่
บุหรี่เป็นจุดเริ่มต้นของสารเสพติดทั้งหมดถ้าสมมติว่าเราได้ลองบุหรี่แล้วเนี่ยเราก็จะลองสารเสพติดอย่างอื่นเช่นยาบ้าโคเคนไอซ์เพราะว่าไอซ์เวลาแบบสูบเข้าไปเขาบอกว่าทำให้ผิวขาวผู้หญิงก็นิยมสูบครับ
ครับการป้องกันนะครับ จากโครงการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะครับ ที่โรงเรียนของผมก็จะเป็น ก็จะสานต่อจากโครงการ To Be Number One ก็ จะมีการแบบ ส่งเสริมกิจกรรมแบบเน้นออกกำลังกายเล่นกีฬาเข้ามา
อบรมพฤติกรรมเสี่ยงก็คือว่าเราอาจจะนำนักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงแบบ เขาแบบเขาไปสูบบุหรี่แต่ว่าเขายังเข้าไปไม่ลึกมากก็เอามาอบรมเพื่อ ให้เขาเป็น เยาวชนที่ดี ตรวจสารเสพติดนักเรียนก็คือเราจะมีประสานงานกับท่านตำรวจคือตำรวจเขาก็จะมาตรวจสารพิษ สารเสพติดในโรงเรียนเพื่อให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนสะอาดปลอดยาเสพติดการปลูกฝังค่ายพัฒนาเยาวชนรุ่นใหม่คือ พวกเราโรงเรียนรัฐศาสตร์ที่มาอบรมครั้งนี้เราก็จะนำความรู้ที่ได้ไปสานต่อ เป็นเป็นค่ายพัฒนาเยาวชนรุ่นใหม่ให้น้องๆแล้วก็พี่ๆได้รู้ ค่ายคุณธรรมจริยธรรมก็คือ เราก็จะขอความอนุเคราะห์จาก พระพระภิกษุสงฆ์ให้มาสอนธรรมเรื่องโทษโทษแล้วก็ เวลาเราสูบบุหรี่หรือว่าเราสูบสารพิษเราจะไปตกนรกอะไรบ้าง ส่งเสริมส่งเสริมเยาวชนให้สนใจในกีฬาคือเวลาเราเล่นกีฬาเราก็จะเหนื่อยเวลาเรากลับบ้านไปเราก็จะไม่ทำอะไรก็คืออาบน้ำแล้วก็นอนเราก็จะไม่ยุ่งกับยาเสพติด การขับเคลื่อนสู่ชุมชนคือจัดตั้งแกนแกนนำอาสาก็คือเราก็ถือว่าเราเป็นแกนนำอาสาเหมือนกันก็ให้ความรู้กับ ในโรงเรียนก่อนก็คือให้ความรู้กับพี่ๆน้องๆเสร็จแล้วเราก็ค่อย ขับเคลื่อนไปสู่ชุมชน ติดป้ายให้ความรู้โทษของสารเสพติดก็คือติดตามที่ชาวบ้านเขาอยู่กันหรือว่าเขาไปบ่อยๆเช่นร้านค้าหรือว่าหลังบ้านเขาเลย ชุมชนสีชมพูก็คือ ชาวบ้านร่วมมือกันป้องกันยาเสพติด ที่เราพูดมาทั้งหมดมันมีห้าองค์กรใหญ่ๆที่จะทำให้ชุมชนเราปลอดสารปลอดสารเสพติดก็คือ เริ่มจากบ้านพ่อแม่ต้องให้ความแนะนำแล้วก็บอกโทษของยาเสพติดว่าสมมติว่าถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะออกมาไม่ได้นะแล้วเราก็จะเสียอนาคต อย่างที่สองก็คือโรงเรียนโรงเรียนก็ควรจะให้คำแนะนำแล้วก็ จัดจัดกิจกรรม อะไร รณรงค์เกี่ยวกับยาเสพติด แล้วก็ต่อไปก็ วัดวัดเขาก็เหมือนที่พูดมาก็คือพระเขาก็จะมาให้ ให้ธรรมสอนธรรมส่วน ส่วนสถานีตำรวจเขาก็ อะไรเนี่ย เขาก็จะ มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับสารเสพติดแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือชุมชน ที่ห้าองค์กรเนี่ยถ้าสมมติว่าทุกชุมชนอ่ะให้ความร่วมมือกันไม่แน่ในอนาคตประเทศไทยอาจจะเป็นที่หนึ่งของอาเซียนก็ได้ขอจบแล้ว